สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอะตอมเผยสิ่งที่อยากบอกแตงโมทำไมไม่เชื่อห้าคนบนเรือและตำรวจยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนแม้ตัวจะจากไปจากโลกนี้แล้วอย่างแตงโมนิดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงหลายคนต่างระลึกถึงแตงโมอยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกับอะตอมสัมพันธภาพเพื่อนสนิทของแตงโมที่เคลื่อนไหวถึงแตงโมผ่านโซเชียลอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดอะตอมก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่าโมถ้ามึงรับรู้ได้ทางไหนก็แล้วแต่จะบอกมึงว่ามีคนมาถามกูเยอะมากกูไม่เชื่อคนที่อยู่บนเรือที่รอดชีวิตบ้างเลยหรอกูเลยตอบไปทันทีว่ากูไม่เชื่อเลยแม้แต่คนเดียวและไม่เชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องมึงด้วยที่ตอบไปแบบนี้เพราะตลอดที่กูไปหาร่างของมึงตลอดระยะเวลาสองวันกว่าโดยเฉพาะวันที่สองกูอยู่ถึงห้าทุ่มกว่าและกูไปตอนช่วงกลางวันด้วยกูเจอแต่น้องเบิร์ดแฟนมึงนั่งว่ายอยู่ริมแม่น้ำแอนนาน้องโมอมีนาน้องฮิปโปนุกพี่ซูซี่และคนที่รักมึงแต่กูไม่เจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์แม้แต่ตัวเดียวตั้งแต่ที่มึงตกน้ำไปจนเจอร่างมึงกูเห็นมาโศกเศร้าตอนที่สัมภาษณ์ร้องห่มร้องไห้ว่ารักมึงแบบนี้สำหรับกูมันไม่ใช่คนที่รักมึงจริงหรอกเพื่อนเอ๋ยกูเห็นรูปที่ถ่ายกับมึงกูโคตรคิดถึงมึงเลยโมเอ๋ยแม้กระทั่งมาเที่ยวพัทยาแค่ผ่านคอนโดที่กูเคยไปนอนพักตอนน้ำท่วมเป็นเดือนๆที่มึงยกห้องให้กูยิ่งคิดถึงมึงเลยไอ้โมเอ๋ยกูขอให้ดวงวิญญาณมึงช่วยดลจิตดลใจให้คนที่มีความปรารถนาดีกับมึงเพื่อให้เขารู้ความจริงให้ได้นะเพื่อนนะมึงคงอยู่ในที่ที่สบายแล้วโชคดีนะเพื่อนนะคิดถึงมึงตลอดนะโมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ